สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นะครับ เวลา 11 โมงครึ่งตอนเช้านะครับ <coughs> วันนี้มาไหว้พระที่วัดป่าหนองแวง ที่กาลนาคราชอุทยานนะครับ กาลนาคราชอุทยาน พญานาคสีดำใช่ไหม กาลแปลว่าดำใช่ไหม นี่พระพุทธรูป พระพุทธเมตตานะครับ องค์ใหญ่มากๆ เลยครับ นั่งสง่างาม ดูแล้วแบบทำให้จิตใจเราผ่อนคลายสงบนะ ดูหน้าตาท่านสิครับ หน้าตาท่านเปี่ยมด้วยเมตตานะ พระพุทธเมตตาเนี่ย เห็นไหม หน้าตาท่านเปี่ยมด้วยเมตตามากๆ เลยครับ So today is 16th November 2024. Now is half past 11 a.m. I'm traveling in Udon Thani province again in Nong Waeng Temple, Buddhist temple. So over there, there is the Buddha statue, huge Buddha statue. It's called พระพุทธเมตตา translated as Merciful Buddha. So right now I am in Black Naga Park or กาลนาคราชอุทยาน You see the Naga sculpture right here is color with black. So that's why it's called Kala Nakarat. You see, it's very huge. So over here there is the tail, the torso, and the head consisting of 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nine, nine head Naga. You see, so I will show you. ครับ จะพาเดินชมนะครับ เห็นไหม พระพุทธเมตตา สวยงามไหม ตอนนี้ก็อยู่ที่ <coughs> อำเภอไชยวาน พญาการนาคราช ถวายวันที่ 30 ตุลาคม 2564 นะครับ 2564 นะ 30 ตุลา 2564 นะ ถวายวัดนะ ทำเสร็จนะ So this completely finished and offered to the temple on the 30th October 2021. พระมหาพุทธเมตตาแสนยานุภาพ ประชานาถร่มเย็นนะครับ หน้าตาท่านอิ่มเอิบ เปี่ยมด้วยเมตตานะ หน้าตาท่านยิ้มแย้มมาก อยู่ที่วัดป่าหนองแวงนะครับ อำเภอไชยวานนะ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ข้างในเจดีย์ใต้ฐานพระพุทธเมตตานะครับ จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ทรงวรรณะองค์ดำ คือมีผิวพรรณสีดำนะครับ ภายในด้านล่างของพระพุทธเมตตานะครับ จะเป็นพระพุทธรูปดำ พระพุทธรูปดำ แล้วก็จะเป็นประติมากรรมนะครับ น่าจะทำด้วยโลหะไหม จะเป็นประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ นี่ไง ปางปฐมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์นะครับ เนี่ย อยู่ด้านล่างนะครับ ใต้ฐานพระพุทธเมตตานะ จะเป็นประติมากรรมประมาณนี้นะ ไม่ใช่ภาพวาดนะครับ จะเป็นภาพนูนนะ แต่ผมไม่รู้ว่าทำมาจากการแกะสลักโลหะหรือว่าเป็นปูน ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นวันจตุรงคสันนิบาตเนาะ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นวันจตุรงคสันนิบาตนะครับ เนี่ย ข้างในจะประมาณนี้ครับ จะเป็น รูปแสดงประวัติของพระพุทธเจ้า อันนี้น่าจะเป็น เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ ภาพชิ้นนี้นะครับ ก็สวยงามเนาะนะครับ ทำทาสีทองนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นช้างนาลาคิลิงไหมนะครับ เนี่ย สวยงามนะ ข้างล่างครับ ใต้ฐาน วัดป่าหนองแวงนะครับ ที่อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ นะครับ สวยงามเนาะ ภาพประวัติพระพุทธเจ้านะ อันนี้ก็สวยนะ ภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามนะ ภาพนี้สวยสวยสวยนะครับ สวยงาม ทางด้านนี้ล่ะ อันนี้จะเป็นปรางปรินิพพานนะครับ อันนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นตอนประสูตินะครับ ตอนพระพุทธเจ้าประสูตินะ สวยงามไหม สวยงามครับ สวยงาม สวยงามนะ เห็นไหม นี่ก็สวยงามครับ น่าจะตอนตรัสรู้เนาะ ภาพนี้ นั่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์เนาะ สวยงามครับ ภาพนี้ล่ะ <coughs> นี่ก็สวยเหมือนกันนะ ภาพนี้ ภาพนี้ล่ะ สบายใจเลยครับ ได้นั่งสงบสติอารมณ์ 2 นาทีครึ่ง 2 นาที 20 2 นาที 20 วินาทีครับ เมื่อกี้นี้ ล้างขยะออกจากจิตใจ รู้สึกสบายสมองมากเลยครับ เห็นไหม หน้าตาก็จะใสขึ้นมาทันทีทันใดเลย เห็นไหม เห็นหน้าตาผมไหม <laughs> พลังของสมาธินั้นมันมีนะครับ ขอให้เราฝึกปฏิบัติกันนะ มันคลายเครียดด้วยนะ มันเป็นทางออกของปัญหาที่ทำให้เราเครียดนะ สมาธิ แล้วก็ทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงด้วยนะ เพราะว่าเมื่อเลือดของเราเนี่ยไหลเวียน หลอดเลือดของเราโดนชะล้าง ไม่มีอะไรเกาะ ไม่มีไขมันเกาะตามผนังหลอดเลือดนะครับ เลือดก็จะไหลสะดวกขึ้นนะ พลังของสมาธิก็ช่วยตัวนี้ด้วยนะครับ ช่วยในการทำ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เจอกันวิดีโอถัดไป Thank you very much for watching. See you next video. Thank you very much.